อยากเซอร์ไพรส์หน่อย พาพี่บี้นั่งรถ BM
คือตอนนี้คือประเด็นคือ license อินเตอร์เขามันต้องเป็นภาษาจีนว่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของเที่ยวมั้ยครับ ผมบี้เดอะสกา ความรู้สึกผมมันวัดเส้าหลินคืออยู่บนยอดภูเขา
ยอด และผมจีโน่เดอะสแน็คมันง่ายเว้ยยีมันง่ายไม่เกี่ยวมองไอ้ยีจะมอง
เราสองคนเป็น content creator ชาวไทยที่หลงใหลการออกไปผจญภัย และให้ความหมายกับโลกใบนี้ผ่านมุมมองของพวกเราครับ หลังจากในการออกทริปครั้งที่แล้วเราไปสนุกสุดมันกันที่ประเทศอิตาลี แล้วหนี
สะกิดอ่ะ Sorry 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 sorry
วิ่งหนีตำรวจ จนมาถึงในครั้งนี้เราข้ามทวีปมาที่ประเทศจีน
ถึงแล้วประเทศจีน โชคดีที่อินเทอร์เน็ตเล่นได้พี่
พร้อมที่จะบุกลุยทุกปัญหา
Car for rent
Which car rental center is it?
Information พูดอังกฤษไม่ได้
<laughs> จบเลย
พร้อมจะไปในทุกๆที่ที่ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นในสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุด
โอ้ย
วิวสวยมากครับผม ร่วมออกไปผจญภัยพร้อมกันกับเที่ยวมั้ยครับประเทศจีน ปีนเขาเสียวที่สุดในโลก คลิปนี้มีสปอนเซอร์สนับสนุนโดยนมสดหนองโพนมโคแท้ๆ 100%สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับ
ผมจีโน่เดอะสกาครับ
นี่และนี่น้องพิมพ์ครับผม
มาครบแก๊งกลับมาอีกแล้วกับ
ครับผม เที่ยวมั้ยครับต้องบอกเลยครับว่าเที่ยวมั้ยครับเนี่ยเราห่างหายไปอีกแป๊บหนึ่งแต่ก็กลับมาแล้ว
ใช่ ถ้าเพื่อนๆสังเกตใน EP สัก 3 EP ให้หลังมาเนี่ยเราจะไปเปิดที่ประเทศนั้นๆตลอดแต่ครั้งนี้กลับมาเปิดรายการที่สตูของเราแล้ว
ครับ เหตุผลที่เราต้องเปิดที่สตูเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นสถานการณ์ไปด้วยกัน
ใช่
ไม่ใช่เอะอะไปเจอปัญหาอย่างเดียวแต่เราจะให้เห็นว่าเอ้ยเราเว้ยมีการเตรียมการเว้ยเรามีการเตรียมพร้อมนะไม่ใช่แบบว่าจะไปเอาปัญหานะเราเตรียมพร้อมนะครับ
ใช่ครับซึ่งครั้งนี้บอกเลยได้ยินดนตรี
นะฮะ
background อ่ะมันโทนประเทศอะไร
อินเดีย
ไม่ใช่
ไปอีกเหรอจะไปอินเดียอีกเหรอ
ประเทศจีนดิครั้งนี้เราจะไปที่ประเทศจีนครับซึ่งบอกเลยพี่บี้
ครับผม
ทริปเนี้ยเราอาจจะเป็นทริปสุดท้ายของเที่ยวมั้ยครับก็ได้นะ
ทำไมวะ
เพราะว่าสถานที่ที่ไปเนี่ยมันเสี่ยงตายมากมันเป็นภูเขาที่อันตรายที่สุดในโลก
อ๋อ เอาเหรอ
แต่อันนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูเห็นปะ
เฮีย
เห็นปะ
บ้าไปแล้ว
เห็นปะเขาเดินบนไม้นี่เห็นคนนี้ปะ เขาเป็น1 ใน 100คือใน1 ปีอ่ะเขาบอกว่าเขาหัวซานจะมีคนตาย100คนใน1ปี
อืม อืม เอายึดเทียบเปอร์เซ็นต์คนไป1 ปีคนไปเที่ยวเท่าไหร่
อุ้ยไปเยอะไปเยอะ
เอาได้เยอะ
คือเราไม่ใช่คนแรกที่ไปแน่นอนที่ภูเขาเนี่ยแต่เราอาจจะเป็น1 ใน 100นั้นก็ได้
คือลักษณะเท่าที่ผมดูนะมันคือการไต่ไปตามภูเขาข้างๆคือถ้าเราเดินช้านี่โดนกดดันนะ
ใช่
เขาก็จะต้องเจ๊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 งด่าเราว่าเอ้ยทำไมไม่รีบเดิน
แล้วประเด็นผมกลัวความสูงมากมีไอ้นี่ด้วยวัดเซาหลินเดี๋ยวผมพาพี่ไปเรียนวิชาวัดเซาหลิน
ไปอย่างเงี้ย เฮ้ยจริงเหรอเขาให้เรียนเหรอแบบเอาหัวโขกอิฐเอามือฟันอิฐอย่างนี้นะ
แต่ตอนเธอเราใส่ชุดนี้ไปไม่ได้เพราะว่าเรามีชุดจากโคลัมเบีย
โอเค
ผมใส่เสื้อวงแมงซาบที่มีเพลงตี้หิวอย่างเงี้ยใส่ไปไม่ได้
เลยต้องตีหิวอยากเปิดตีหิว
ถ้าอย่างนั้นไปเอาชุดที่โคลัมเบียกัน
ไปเอาชุดที่โคลัมเบียครับแต่ผมอาจจะไปด้วยไม่ได้เดี๋ยวไปถ่ายโฆษณาก่อน
ตายและดูสิตัวเธอเขาไปกับเราไม่ได้แต่พี่ไม่ต้องห่วงผมเนี่ยมันเป็นสายพวก matching เสื้อผ้าอยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดให้
เฮ้ย อ๋อแล้วรู้ไซส์พี่เหรอ
โอเคไหม เดี๋ยวขอไซส์นิดนึง
ไม่ใช่คนละไซส์ของพี่แบบ9 นิ้ว
เดี๋ยวผมขอวัดตัวพี่ก่อน อันนี้เป็นสายวัดจากเดอะสกาช็อปที่มีพวกของจากเดอะสกาขายอยู่เยอะแยะมากมาย
ขายของเก่งนะเดี๋ยวนี้ ทุกคนต้องช่วยพวกเรานะรับฟังพวกเราเนี่ยพวกเราฝึกพูดขายของอยู่สปอนเซอร์จะได้เข้าเยอะๆแล้วบอกก่อนเลยเวลาพวกเรามีสปอนเซอร์เวลาคอมเมนต์ก็พิมพ์บอกด้วยโอ้เดี๋ยวผมจะไปซื้อตามพี่บี้พี่จีโน่เลยครับโอ้โหผมลองมาแล้วของดีมากโอ้กินแล้วอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนมอัดเม็ดหนองโพอร่อยจังเลยอะไรเงี้ยก็พิมพ์บอกไป
อะไรเงี้ยพิมพ์ โอ้เดี๋ยวหนูไปซื้อตามเลยโอ้ดูพี่กินแล้วหิว อะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์ลงเฟซจริงๆ
พิมพ์บอกไป ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ผมขอวัดขนาดก่อน ในการวัดเสื้อผ้าเนี่ย
บ้าเหรอนี่มันหน้า
อ๋อ
วัดตัวสิ
วัดขนาดอกได้วัด 10
ยาว 90บ้าเหรอนี่มันตัวหมาโอเค
อกพี่37แต่ว่าควรใส่ประมาณสักอก40ถึงจะสบายๆหน่อย
40โอเค
อก 40นะทีมงานจดให้หน่อยเยี่ยมมาก
โอเค ช่างวัดเขาจะเป็นแบบ
อ๋อ
36 40
เขาต้องงี้เหรอ
เป้า62 34
อ๋อ
3 36 34อะไรอย่างเงี้ยมันจะไปอย่างงี้
เออว่ะ ผมแม่งมือใหม่จริงว่ะเออว่ะแล้วผมทำเสื้ออากงขายได้ไงเนี่ย <laughs> มีขายเดอะสกาช็อปด้วย
ใส่มาตรฐานเขาใส่มาตรฐาน
แขน 23
บอกใครนี่
นี่ไอแมนจดอยู่ ได้อกและความยาวโอเคเดี๋ยวพี่ไปถ่ายโฆษณาเดี๋ยวผมไปเลือกชุดให้พี่เอง
โอเค โอเคครับ
โอเคครับและเดี๋ยวเจอกันที่โคลัมเบียที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม ครับผมเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับแต่ผมหลงชั้นไปหน่อยครับผมขึ้นเลยไปชั้น4จริงๆชาวโคลัมเบียเขาอยู่ที่ชั้น3ก็ผมให้ลูกน้องผมไปรอไว้ที่ร้านแล้วล่ะให้ลูกน้องผมคอยแบบไปเคลียร์สถานที่อะไรอย่างนี้ไว้ก่อนมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะไปถึงได้รับความสะดวกสบายเลยเดี๋ยวเราไปที่โคลัมเบียกันดีกว่า นี่ครับ เราก็มาอยู่ที่ร้านโคลัมเบียแล้ว แท้ๆเป็นไงเฟี้ยวปะ ไหนลูกน้องผมยังไม่มาว่ะ
คุยไปแล้ว
อ๋อนี่ลูกน้อง น้องเคลียร์ที่ไว้ให้พี่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับผม
โอเคดีมากน้องก็เดี๋ยวพี่ขอเลือกเสื้อผ้าพี่ก่อนแล้วกัน
ได้เอาบัตรเครดิตมาเปล่า
โอเคนะฮะ
เขาไม่ให้ฟรีนะ
เอาเหรอ
เขาให้จ่าย
งั้นไปก่อน
คุยไปแล้ว
โอเค เราถ่ายรองเท้าอยู่แล้วมันใส่สบายสุดแล้วเอาจริงๆเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวผมขอดูเล่มนี้ก่อน ผมว่าสีดำพี่บีน่าจะชอบสีนี้ผมโทรวิดีโอคอลไปดีกว่า ฮัลโหลนี่พี่ผมจะพาพี่มาดูมันจะมี3สี สีดำ สีเทาเข้มและอันนี้จะเป็นสีเทาอ่อน
ขาว
เฮ้ยเอาเนี้ยเอาขาวๆเนี่ย
เป็นไง ยังไง โอเคพี่ใส่ไซส์8หรือ7
พี่ใส่41อ่ะ
41โอเคได้ผมจัดให้อากาศมันประมาณกลางคืนนะมันจะตกประมาณ14 ถึง 17 องศาไม่เกิน20จะดูเป็นฟีดสักตัวไหม
ฟีดนะ
ได้
เท่
โอเคได้ผมเอาตัวนี้ให้พี่ไซส์ M นะโอเค ได้จัดไป โอเคได้ครับผมประมาณนี้โอเคครับผม เจอกัน
สำหรับคนที่กำลังวางแผนเดินทางช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็จะไปประเทศที่ไม่ว่าจะเมืองร้อนเมืองหนาวเนี่ยเสื้อผ้าของโคลัมเบียเนี่ยตอบโจทย์ในทุกๆเส้นทางที่คุณจะไปคิดว่าหลายๆคนคงวางแผนที่จะไปเที่ยวในช่วงคริสต์มาสปีใหม่นี้เนาะก็โคลัมเบียเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ๆเพียบเลย
และทีนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการเคลียร์ทุกๆอย่างให้เรียบร้อยรอดูกันครับว่าพี่บี้ใส่ชุดที่ผมเลือกให้นั้นจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินเลยครับ แล้วเราก็มาอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับเอ้ยเปิดไมค์ยังวะ โอเค <laughs> ในช่วงจังหวะที่เรากำลังนั่งรอพี่บี้อยู่ครับเป็นเหตุ เราก็มาแวะกินข้าวกันซึ่งมันจะเป็นที่ประจำที่เวลาที่เราจะไปถ่ายเที่ยวมั้ยครับแล้วเวลาเราอยากกินข้าวอะไรที่มันราคาถูกๆมันจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลย นี่ เฉียบมากินข้าวกัน
ย่อ
สวัสดีครับผม
ไปเช็คอินครับผมนี่ไหมจีโน่
เข้าน้ำครับ
โอเคจีโน่ขี้ครับ ไปเช็คอินก่อน
ไปเจิ้งโจวใช่ไหมคะ
เขาอ่านว่าอะไรเจิ้นโจว
เจิ้นโจว
โอเคค่ะเจิ้งโจวนะคะเรียกเครื่องเกต B2A นะคะเวลา 4:15 นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับผม ป่ะ
นี่
นะฮะ
พี่เช็คอินกับไทยสมายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเลยพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อกี้
โอ้โห บอกแล้วว่าวันนี้
นะฮะ
บอกเลยครับเพื่อนๆทุกคนในทริปนี้ที่เราไปจีนเราได้รับการสนับสนุนในการเดินทางด้วยตั๋วเครื่องบินจากไทยสมาย
ไทยสมาย ผมขอบอกก่อนตอนนี้ที่เรากังวลนะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วคือเรื่องซิม
ใช่
นะฮะอินเทอร์เน็ตที่นู่นตอนนี้คือไม่ชัวร์มันจะเล่นได้หรือไม่ได้นะเป็นซิมที่เอาไปใช้ต่างประเทศแหละที่เราใช้แต่แพ็กเกจที่เขาบอกอ่ะมันเป็นจีนจริงแต่มันจะใช้แค่ได้แค่บางเมืองแต่เมืองที่เราไปมันไม่ได้ระบุว่ามันใช้ได้ครับ
ได้แค่บางเมือง ก็ต้องไปลุ้นเอา
ไปลุ้นเอาแต่อย่างน้อยก็เรามีซิมแล้วนะฮะโอเคป่ะไปข้างในกันดีกว่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เครื่องบินเขาแบบไม่มีปีกแล้วนะไม่ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นรถบัส
อ๋อขึ้นรถบัสเพื่อไปขึ้นเครื่องบิน
เปล่าขึ้นรถบัสไปเจิ้งโจว
มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยรอยยิ้มกับพวกเรา ไทยสไมล์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ๆเขาน่ารักมากครับผม
กว่าจะนั่งได้ จีบแต่สาว
จีนทั่วโลกเว้ย
ก็รู้ว่าแอร์เขาน่ารักก็แบบไปยืน
เขาจะได้ถามไงเขาจะได้มาถามเราไงว่ามีอะไรขาดเหลือขาดตกบกพร่องอะไรอย่างงี้ไหม
ยิ้ม อะไรป่ะ ไม่มีหรอก <laughs> อยากยืน อยากคุยกับเขา
ถึงแล้วประเทศจีน โชคดีที่อินเทอร์เน็ตเล่นได้พี่ ในเว็บแรกนะเว็บแรกมันเล่นได้
สนามบินก็น่าจะได้แหละ
แต่ปัญหาต่อไปที่เราเผชิญวันนี้ผมยังไม่ได้บอกพี่มา
ว่า
ผมมีเซอร์ไพรส์
ยังไงครับ
ทริปนี้ เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับรถให้พี่เอง
เฮ้ยขับรถอีกแล้ว
แล้ว รถที่จะขับ โอ้โห เดี๋ยวรอเจอของจริงดีกว่ารอดูไปพร้อมกับคนดูเลยพี่ก็รอรู้ไปพร้อมกับคนดูเลยว่า
เราได้รถวันนี้เลยปะ
ใช่
ภารกิจต่อไปเราคือ
ภารกิจต่อไปคือไปเอารถครับ
ไปเอารถ
ที่อากัตคาแฮ
อะไรนะคะอะไรนะ
เอาอีกทีครับ อากัตคาแฮ
อะไร
เนี่ยมันเขียนอย่างเงี้ย
agatcarhigh.com ไง
อืม ถามเขาดีกว่าเนี่ย tourism information ด้วย Car for rent August Car Hire
สาระเร็วมาแล้วว่าด้วยเรื่องประเทศจีนจีนกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไรพี่
กลัวสระอีหายเพราะสระอีหายจะกลายเป็นจน <laughs> ขำเว้ยอันนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆจึงทำให้มีภาษาที่แตกต่างกันออกไป 6-12 กลุ่มโน่นและตอนนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าภาษาพูดบางกลุ่มควรจัดเป็นภาษาหรือเป็นเพียงแค่สำเนียงจึงทำให้รัฐบาลได้มีการกำหนดใช้ภาษาจีนกลางเป็นภาษาทางการส่วนการใช้ภาษาจีนของคนไทยเชื้อสายจีนได้รับอิทธิพลมาจากจังหวัดแต้จิ๋วในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนรองลงมาก็จะเป็นแคะฮกเอี้ยนและหำไหลเอ้ยไหหลำนั่นเอง แปลภาษาก่อนแป๊บนึง รอแปลภาษาก่อน
Do you rent a car? Which car rental center is it?
Yes August Ha Hi this is name
ตอนนี้คือเขาลองโทรไปหาบริษัทที่เราเช่ารถให้แต่ว่า โทรไปไม่ติด
เราต้องหาที่รับรถก่อน ตอนนี้มันมีความยากเรื่องภาษาจีน
นี่ก็ออกไหมอันนี้อาจจะพูดอังกฤษได้
The rental car
我知道去哪里了，把灯关了。
อ๋อให้ปิดไฟโอเค
เราอยู่บนแท็กซี่ครับ
ซึ่งแท็กซี่ชวนคุยยับเลย ชวนคุยภาษาจีน
你们，我知道你们去哪里了，去哪里？
เคยไปศรีสะเกษป่ะ
我听不懂你们说的啥。
สนุกดี
你们指着路啊！
ฮะ
你们指着路，
ผมน่าจะมี
你们开个导航。
อ๋อแปลว่าปั๊ม 这个导航แปลว่าปั๊ม
ขอโทษทุกคนที่มันมืดครับ
เพราะว่าเปิดไฟแล้วมันแยงตาแต่ถ้าเธอบอกลามันแยงใจ เราจะไปเต่าหางกัน
เฮ้ย 那个起步价。
อะไร ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยวะ
อยู่แล้ว
ดีนะเขาไม่เครียด Thank you
Thank you เชี่ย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 
Thank you
เชี่ยเชี่ย
再见啊
ไปเยี่ยรีบไป
ไหนล่ะ
เอาหาง นี่ครับเป็นบริษัทเช่ารถ
เฮ้ยเหมือนมีแววว่ะ
แววได้
ไปนอนเนี่ย Yes
Are you renting or still renting?
Renting
有没有地址？
อืม ไม่มี ที่นี่ไม่มี
กะจะเซอร์ไพรส์หน่อย พาพี่บี้นั่งรถ BM ตอนนี้เซอร์ไพรส์กว่าครับผม
เขาติดต่อบริษัทนี้ได้
然后他们说他们过来接你，过来也就5分钟左右。
Thank you very much โอ้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมารับอีก5 นาทีครับ โอ้ตื่นเต้นโอ้เจอคน
เดี๋ยวผมชมเขาก่อน
อ่าฮะ
โอ้
เนี่ย
พี่ยินพิมพ์ไปว่าอะไร
คุณคือสุดหล่อ
你们是第一次来中国吗？
อะไร
คุณคือคนดี
อย่าบอกนะ เฮ้ย ไม่เอามันรับไปไง
把那个单子给他。是你们吧？他们需要你们提供一下你们的驾驶证。
Yes
OK。
yes yes
โอเค นี่ไง
来信。
驾照。他们说他们这边的话只承认中国驾照，国际驾照是不可以用的。
อ๋อ คือตอนนี้คือประเด็นคือ license inter เขามันต้องเป็นภาษาจีนว่ะ
没有中国驾照用不了车。
อ้าว ไม่ได้มันต้องเป็น license จีน
มิเตอร์
มีเถอะ
啊，你看见你牙去。哦，看这个，那没办法，那就去啊。
ไอ้ แท็กซี่มีเหลี่ยมหน่อยเว้ย
เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเนี่ย
เหลี่ยมมีเหลี่ยมนิดนึง
ยังก็ไม่รู้เรื่อง
เขาส่งมาให้เราก่อนหรือเปล่า ข้างหน้านะลองเดินไปลองเดินไป
คือตอนนี้ผมออกมา survey รถก่อนแต่เขายังไม่มาครับตราบใดที่เรายังไม่ได้ขึ้นรถ ไว้ใจอะไรไม่ได้จริง